สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นเมนูพิเศษสักนิดนึงนะคะ ก็จะใช้เวลานานสักนิดนึง กุ้งผัดผงกะหรี่นะคะ ก็มีขึ้นช่าย หั่นเอาไว้ มีต้นหอม แล้วก็หอมหัวใหญ่ พริกจินดาซอย แล้วก็มีกุ้งค่ะ มีกุ้งแล้วก็มีกระเทียม แล้วก็มีไข่เป็ด แล้วก็ ผงกะหรี่ อันนี้เครื่องเคียงนะคะ เดี๋ยวไปดูน้ำปรุงว่าใส่อะไรบ้าง แล้วก็ใส่ไข่4ฟองเลยนะคะ ไข่เป็ด ต้องเป็นไข่เป็ดนะคะ ไข่เป็ดแล้วก็ เราก็จะมีน้ำซุปสักนิดนึงนะคะ เป็นน้ำคนอ สักครึ่งก้อนนะคะ เอาไปละลายความร้อนแล้วก็ ไข่นี่เราจะไม่ตีจนเละนะคะ เราจะตีให้มันเป็นริมๆริมๆไม่ตีเหมือนตีไข่เจียวนะคะ แค่นี้ ให้พอไข่เขาแตกออกจากกัน จากนั้นเราก็จะเติมน้ำปลา น้ำปลาก็ กะเอานะคะ สัก ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมันพริกเผานะคะ ไม่ใช่น้ำพริกเผา เป็นน้ำมันพริกเผานะคะ ใส่สัก3ช้อนโต๊ะใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวเราค่อยดูสีเขาเอา แล้วถ้าไม่พอค่อยเติมได้นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายสักครึ่งช้อนโต๊ะ กุ้ง1กิโลนะคะ น้ำตีอันนี้กุ้ง1กิโล แล้วก็ผงกะหรี่2ห่อนะคะ ใส่ผงกะหรี่2ห่อ สูตรนี้ใครทำก็อร่อยค่ะ ผงกะหรี่2ห่อ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ ซอสภูเขา สักนิดหนึ่ง ตามด้วย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ตีคนให้เข้ากันนะคะ ตีคนเข้ากันเสร็จแล้ว เราจะเติมน้ำมันหอย สักประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็ตีให้เข้ากัน แล้วเราก็ชิมรสชิมอะไรนะคะ ได้ที่เราก็จะใส่นมจืดคาร์เนชั่นนะคะ เกือบหมดกล่องเกือบหมดกระป๋องนะคะ แต่ว่าไม่หมดนะ เกือบหมดก็กะเอา ดูสีน้ำพริกเผากับ นมให้มัน สีนวลๆน่าทานนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน สีเขาจะออกสีเหลืองๆนวลๆนะคะ แต่กล้องมันอาจจะ สีมันไม่เหมือนไม่เห็นนะคะ อันนี้สูตรเต็มเลยนะคะเนี่ย รับรองว่าอร่อย เราก็ชิมเอานะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก ฉะนั้นน้ำราดแล้วนะคะ น้ำราดผัดผงกะหรี่เสร็จแล้วก็มาตั้งกระทะ ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมให้เหลืองสักนิดเดียวพอ แล้วก็ใส่กุ้งนะคะ เหลืองได้ที่แล้วใส่กุ้ง แล้วก็ใส่เหล้าจีน เมื่อกี้ลืมถ่ายนะคะ เราก็ใส่เหล้าจีนไปกันในกุ้งเลยนะคะ พอกุ้งสุกสักประมาณ 70% เราจะใส่ผักทั้งหมดเลยนะคะ ขึ้นช่ายต้นหอมพริกชี้ฟ้าซอยแล้วก็หอมหัวใหญ่ แล้วก็คลุกเคล้าให้ผักเขาสลดสักนิดเดียวพอนะคะ ไม่ต้องให้จนสุก พอได้ที่เคล็ดลับจะอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะต้องเบาไฟนะคะ เบาไฟนะคะ ไม่ใช้ไฟแรง แล้วก็ค่อยๆใส่น้ำปรุงผงกะหรี่เข้าไปนะคะ เราจะต้องเบาไฟนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงเลยนะคะ แล้วเราค่อยๆคลุกเคล้า ไปเรื่อยๆนะคะ ไฟอ่อนๆ ให้จนไข่เขาเป็นริมๆนะคะ จะไม่เป็นก้อนนะคะ เวลาเรามันจะเป็นน้ำแบบ ตามคลิปนะคะ เราจะไม่เอาไข่แห้งเป็นก้อนนะคะ จะเป็นน้ำๆริมๆ ไข่เขาจะเป็นริมๆนะคะ ต้องค่อยๆคนนะคะ ค่อยๆคนไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ อันนี้สีมันจะหลอกเหลืองๆนะคะ แต่ว่า กล้องมันไม่ค่อยจะดีนะคะ มันก็เลยออกจะสี ไม่ค่อยนั่น เดี๋ยวคนไปเรื่อยๆมันก็จะออกนะคะ เนี่ยเริ่มมาแล้วค่ะ ก็จะออกสีเหลืองๆนะคะ อันเนี้ยให้ไข่พอเป็นริมๆแค่นี้พอนะคะ เนี่ย อย่าไปให้ไข่สุก เห็นไหมคะ เวลานั้นคลุกข้าวอร่อยมากเลยค่ะ เนี่ยไข่จะเป็นริมๆแบบนี้นะคะ แต่สีกล้องอาจจะไม่ค่อยน่าทาน แต่ว่าสีจริงๆเหลืองสวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เริ่มมาแล้วค่ะ สีจะมาแล้วนะคะ นี่ ค่อยๆคนนะคะ ค่อยๆคนไฟอ่อนๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กุ้งผัดผงกะหรี่สูตรนี้อร่อยแน่นอน ลองทำตามดูได้นะคะ ถ้าใคร ชอบสูตรนี้ก็ลองทำตามได้ ก็ ฝากกดติดตาม คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะคะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยก็อยาก ให้ดูคลิปอร่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ